เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะฝากหนังด้วยนะคะตอนนี้ก็ค่อยๆใจเย็นเราพี่น้องกันทั้งนั้นค่ะไเอ่ะเท่ไหมคะกับโมเมนต์ลาสุดเอาเลยเอากันเลยก็ถือว่าเป็นสำหรับเอมถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆสำหรับปีใหม่เลยดีกว่ามันก็ โหกี่ปีแล้ห้าปีนะที่เป็นลงข่าวกัสี่ปีไม่จริงห้าแล้วนะตั้งแต่ปีหกสองปีหกหกเจ็ดก็คือห้าปีแล้วก็แบบว่าเคยคิดภาพนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี<ม>้ยก็ต่างคนก็คุยกันแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีมก็เคยคิดว่ามันน่าจะมีวันนี้แหละแต่ว่าคือมันทุกอย่างมันโชกันทุกรอบเลยไม่เคยได้เจอเลยอะไรเงี้ยจนวันนั้น Away, ท are, ี่ไปเนาะวันนั้นที่ไปไปมันโป่งเอ็งก็ไปมันโป่งหลายรอบก็ไปหลายรอบแบบไปถึงก็ไปนั่งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นอะมีเซนไม่มีเซนคือร้านมันปิดหมดแล้วรุ่นน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยาบเออไปสิพรอะเหลืออยู่ร้านเดียวอ่ะก็ไปเอ็มจาได้เลยเอ็มลงจากรถแล้วแบบไม่ใช่เจออีเนตนะแต่ไม่เคยสั่งหอดเลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอมันไม่เคยคิดอยู่แล้วก็ก็ปกติก็เอออย่างไม่ใช่เจออีเน่นนะอะไรอีกก้าวหนึ่งปุ๊บ หันไปคุณคุนก็อ้าวใจมันก็โอ้โหแบบสั่นอ่ะมันก็ตกใจมันไม่รู้จะเริ่มอะไรแบบเชิดไหมหรือหรือหรือไหลหรือกาบหรืออลาะเตรียมตัวไหมว่าถ้าเราเจอมันมีอยู่แล้วแรกๆอ่ะช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกเลยอ่ะที่ก็แบบว่าก็คงประสองอย่างไม่คงเชิดก็คงร้องไห้อ่ะเพราะมันหลายๆมันมีหลายๆเรื่องราวมากๆที่มันผูกพันกันอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนั้นมันเป็นแบบ ไปประคองอะไรอย่างี้ใจมันก็สั่นแล้วนอกก็ยืนอยู่แล้วเล็กเข้าไปก็ดึงออกมาคุยตอนรู้สึกเรามันตีกันไหมจะเชิญเปืี่นะร้องให้ตอนนั้นไม่มีเลยตอนตอนนั้นไม่มีแต่ตอนนั้นใจมันแบบมันไม่ได้กลัวแต่เมย์เขาสึกว่าเฮ้ยมันมีวันนี้จริงๆว่ะคำพูดนะคะตอนไปคุยกันคำพูดก็บอกเลยบอกว่าเออตอนนี้พี่มีเซรั่มใหม่นะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งช่วงนี้ถ้าตัดออกนะ ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบเออมึงวันนี้บอกว่าคําแรกเลยอะแบบเออขอโทษนะขอโทษแล้วก็บอกเฮ้ยขอโทษทาไมหนูต้องขอโทษพี่ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันแล้วบอกว่าในช่วงแรกๆมันพอคนเราที่มันมีโมเมนต์กันอะเราไม่ยิ้มกันอยู่แล้ววะนะตอนนั้นเนอะต่างเองก็อบอกว่ามึงก็เข้าใจกูในแบบนี้กูเ <Communication>. ข้าใจมึงในแบบนี้กูได้ยินมาอันนั้นมึงก็ยินมานี้เอว่าไม่แปลกเราก็บอกเฮ้ยเราไม่โกรธเราไม่โกรธเลยว่า เรามันเคยเป็นยังไงมาแต่ตอนนี้เราสุกว่ามันโอเคมากๆเลยที่เจอเพราะใจเราที่ผ่านมาก็คืออยากจะเจอเขาแล้วก็อยากจะเตียอยากเจออยากเจอคือปี2ปีแรกอย่างที่เอ็มเคยสัมภาษณ์ไปว่าจิตเอ็มไม่นิ่งเลยที่มอ็หายไปไม่ค่อยได้ทําช่องทําอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็หวิว,วอ่ะตอนนั้นมันก็หวิว,วจริงแบบเออที่สัมภาษณ์แบบหลายราการเลยก็บอกเออเราหวิวจริงๆแต่หลังจากนั้นมามันกลายเป็นว่ามันไม่ได้โหยหาว่าอยากเจอแต่มันกลายเป็นรู้สึกว่ามันก็คิดถึงโมเมนต์เนอะอะไรเงี้ย าภพทุกคนไม่ว่าอะไรเลยเอ็มโทรบอกเอื้อก่อนวันนั้นนะ่าทักหากเอื้อเลยเอื้อบอกก็ดีแล้วแล้วเอื้อก็บอกว่าอยากเป็นยังไงอะ่ะทาเอาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็รู้ว่าเราก็พูดถึงมันบ่อยพูดถึงอินเทอร์บ่อยว่าเออเป็นยังไงเยเงียขายมากปีนี้คลายเลยแล้ววันนั้นดูอยู่ดีก็เป็นไลค์โ้สเลยโพสต์ใน Facebook แบบอะไรกับการที่เราได้ปลดล็อกอะไรบางอยา่อยางที่อยู่ในใจมันดีมากๆนะอยากให้ทุกคนลองทําตามนะจริง นนเดือนกว่าเลยค่ะยืนเลยโคก,ก็ยันเท้าตุยกันแล้วก็แบบคือมันเป็นการที่มันแบบมันติดเลยแต่มันก็ยังเคอะเคิขึนเขือนอยู่อันนี้ก็เป็นแบบเอ้าแล้วช่วงนี้เพียงนำไรคามีค้ามีไรหละออหล่ะหคหล่ะหล่ะหล่ะหา่ะห่ะหลหล่ะหล่มันก็หออล่ปกล่ะหล่ะหล่ะเ่็ล่ะหล่ะ่ล่น มันคงเก่งกันแหละเราก็คิดเราจะแซวเล่นเหมือนเดิมได้ไหมวะหรืออะไรอย่างเงพราะมันห่างกันไปนะแต่ก็ต่อกันติดเช้ามาก็นักกินข้าวก็อยู่กันกับเช้าคร่ะตอนเช้าก็คือไปกินข้าวไปกินข้าวกันออบคนรรัดกเียย้ใช่ก็ดื่มคือเราเราไม่ค่อยขอโทษเขาต่อนใช่ไม่ยากไหมไอ้มเมนงเเม่เฮ้ยไม่ยากจริงๆน้องเอ็มคิดว่าการขอโทษใครสักคนหนึ่งไม่ยากนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดูมันมันไม่ใช่รู้สึกว่าขอโทษไปเหอะเพื่อจะได้จบแต่รู้สึกเฮ้ยมัน เฮ้ยเราอยากขอโทษจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้จะแบบว่าขอโทษที่พี่เวลาพี่เดินชนก็ไม่ใช่ไงคือแบบว่าเฮ้ยพี่ขอโทษจริงๆนะะโมเมนต์นะมันก็วอาเฮ้ยขอโทษก็ร้องไห้อะไร้ยแต่แบบเออมันเป็นเรื่องราวที่ที่เราอยากจะไอ้นี่จริงๆมันมนพอคลิปมันออกไปคนก็บอกว่าถ้าจริงๆไม่เห็นคลิปก็ไม่รู้เลยว่าเคยเหมือนกับคิดใดกัน พูดไปเรื่อยแล้วแล้วอย่างบางคนนี่เขาคาดหวังว่าตามใจตัวจะกลับมาทำใช่ไหมอะไร่งเงี้ยคือเอ็มบอกเน็ตเลยคือมันมีโมเมนต์อยู่แล้วว่าเอ้ยจะกลับมาซีซั่นสองไมคคัมแบ็กไม้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนอย่าให้แบบอยากให้คนอื่นเพราะเราอยู่ในโซเชียลมานานมากแล้วเราอยากให้คนอื่นมาบอกว่ากลับมาเพื่อคอนเทนต์เลยอาไปดีกว่าถ้าอยากดูเดี๋ยวคงก็รอไหวรอ ไม่ได้ดูตั้งห้าหกปีไม่เห็นเป็นอะไรกันเลยอะไรอร่อยสักเท่าเว็บพนันเอาไปตัดลงเยอะแยะก็ดูไปสิใครดูเดื่อเก่าก็ดูไปก่อนอีกหนึ่งเรื่องเพื่อนเราตอนนี้โด่งดังมากคิดติน่าแท้แต่คือใครคะไม่รู้ตักแล้ว่ตอนนี้ก็โด่งดังโด่งดังค่ะมีชื่อูแต่ไม่ใช่คำว่าโด่งนะเอวานิวมีชื่อมานานแล้วนะไม่ได้หายไปไหนด้วยอีนิวนี่คือแบบ ตะคาบอยู่นะก็อยู่นานนะเป็นคุณยายวรนาดเหมือนซิมปีนี้แหละมันเป็นปีทองคนเราจะมีช่วงเดียวเอ้าวที่ใครช่วงเดียวหมดดังตอนนี้หมดแล้วหมดแล้วอ้าวกระปีแล้วปีทองมึงจะปีทองสองปีไม่ได้ตอนนี้ก็แสดงว่าคิวก็ไม่ง่ายเลยว่างว่างเลยคิวนิวตอนนี้โด่งดังมากมีฟุตซัพพอร์ตด้วยเอ้าสภาพเหมือนคนไม่มีข้าวกินมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหน่า s พ p p o r t เลย ก็เจอกันอยู่บ้างเนาะก็เจอเจอเจอกันขังเนาะเห็นเขาเดินเท้ากับยูเคไหมดูดูเท้าอ่ะช่องไหนเนี่ยก็ทะลอกไปไรพระโงรอพื้นด้วยไรด้วยเห็นค่ะ รู้กันอยู่เอ่อเราเราพิชซ์โคที่หันมาเนี่ยนะวันนั้คือได้มีโอกาสใส่ตรงกับโคทั้งสี่เลยหันมาตกใจว่าทำไมมีแต่เสียงไม่เห็นไม่เห็นคนมีบุญนะคะก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยด้วยที่ร่วมมาทำบุญ ะแสดงว่าสตูดิโอพักออกไปก็คือหายคิวออไม่อ่ะมันยากอยู่แล้วสตวูดิโอคือ,คอก,ก็กลับมาทำกันเหมือนเดิมมันมันปกติอ่ะน,เนะเพราะว่าเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเวลาร้องเพลงร้องงเพลอีนิวก็ร้องทั้งวันคนบ้าเลยขับรถไปมีลำโพงอันหนึ่งคือ,อเรื่องที่พี่นิวขับรถเล่นโทรศัพท์ไม่มีจริงนะ,ะแต่ขับรถมือเดียวร้องเพลงมีนะ,ะมีจริงชอบร้องเพลงมากเคลียร์หนาเซรั่มไม่ถามเรื่องเซรั่มเหรอเฮ้ย โปรโมชั่นไงเนี่ยถ่ายคลิปตัดหวกอกแน่กูยังไม่ยุ่งก็บักเซลัมด้วยนะคเซลัมสัมรโลให้นนาใส่มากอะไรนะเซลัมขาเซลัมเซลัมเนอะไรนะออันนี้กดปิดแล้วเป็นยังไงัมีโปรสับเก้าเก้าอังนี้ถ้ามาจากทุกสำนักเดาแถมสบู่ไว้ด้วยค่ะเรามีชื่อเพื่อให้มันเป็นภาพจำไหมเพราะน่ารักเขาของพื้นที่ เอออีนี่อ่หน้าหน้าโดลตกนะอีนารานกูเปิดตัวเซรั่มสองวันเซรั่มนารามาแล้วก็ฝากเซรั่มเอ็มด้วยละกันอ่าสับปะรูเขาเป็นเซรั่มสับปะโรช่วยให้หน้าใสอ้าวลองดูจากตาเนื้อสิพี่ก็มีรองพื้นบ้างก็ให้พี่นิีวชัยบ้าง